สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับแม่หน้าพร้อมแชร์กับเรื่องน่าแชร์กันอีกแล้วนะคะ แม่จะมาคุยกับพี่วูดดี้นะคะ ในรายการ Woody Interview เนาะอยากจะบอกว่าตื่นเต้นนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามชมคลิปของพี่วูดดี้กันด้วยค่ะ
ที่จัดการ โอเค โอเค อ่าเล่นค่ะเดี๋ยวนะคะ อ่า
สวัสดีค่ะ พอดีสเออ ด้วยใช่ ไหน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 เท้าพี่หน้า feet feet your feet feet อยู่ไหน
What? What?
นี่เท้านี่เท้าเท้า shoes shoes อืม
And finger.
Fingers my fingers.
Finger, finger.
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย นี่ love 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 ทำท่า love mini heart love ก็ด้วยทรงผมหน้าแม่พร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเจอคนพิเศษตามไปดูว่าจะเป็นใครนะคะ
ชีวิตคู่มันมันจะมันจะส่งผลต่องานมาก ใช่ป่ะไอ้นาไอ้นาว่าอย่างนั้นไหมก็คือเรื่องถ้าเราไม่จัดสรรเวลาของเราดีๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อชีวิตคู่มันมัน affect ชีวิตคุณและสามีไหม
ก็คือต้องยอมรับว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะพี่วูดดี้
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเจอกันที่ห้องเดิม เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณแม่หน่อย หลังจากถูกติดต่อไปอัดรายการ
ก็ต้องขอบคุณบริษัทเมอร์สนะคะ ที่ประสานงานเป็นคนกลางที่คุยกับทีมงานของพี่วูดดี้ให้นะคะ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยละกันนะคะ ก็คือขอบคุณน้องปานน้องโบแล้วก็น้องแป้งมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้งานวันนี้ผ่านไปด้วยดีค่ะ ตอนแรกที่แบบรู้สึกว่าจะต้องไปออกกับพี่วูดดี้เนาะแม่ก็อาจจะมีความกังวลเล็กน้อยเนาะแต่พี่วูดดี้เหมือนเป็นพิธีกรแบบอันดับต้นๆของประเทศไทย อย่างที่สองก็คือในเนื้อหาที่คุยกับพี่วูดดี้อะค่ะ มันเป็นเนื้อหาที่แม่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยจริงๆ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเพื่อนสนิท หรือแม้กระทั่งแบบคนใกล้ตัวจริงๆ ก็คือไม่รู้มาก่อน แต่ว่าวันนี้ที่ได้ออกมาพูดอะแม่ก็รู้สึกว่าเหมือนเราอะได้รีวิวประสบการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะก็รู้สึกว่าแบบแม่ก็มีความภูมิใจตัวเองเล็กๆเนาะว่าอย่างน้อยอะเราก็ผ่านเรื่องที่มันหนักๆมาในชีวิตได้
เป็นทีมงานเบื้องหลังเนาะบางเรื่องก็คือไม่รู้เลย อยากรู้ว่าแม่เตรียมสคริปต์เตรียมเนื้อหาข้อมูลยังไงบ้าง
จริงๆวันนั้นที่ทีมงานพี่วูดดี้มาคุยกับแม่ก่อนนะแม่แค่เล่าสิ่งที่แม่ได้เจอมาจริงๆคือเหมือนมันแทบจะไม่ได้มีสคริปต์เลยอะมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นอะเพราะฉะนั้นไม่ว่าแม่จะเล่าอีกกี่ครั้งมันก็คือเรื่องจริง
นอกเรื่องนิดนึง makeup look วันนี้คือปังมากหวาน soft ละมุนแต่มีขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนอัดรายการยังไง
ชาม
makeup เอยผมเอยตื่นเต้นไหมแม่ก่อนอัดรายการ
จริงๆอ่ะมันตื่นเต้นประมาณแบบ สองสาม วันที่ผ่านมาเลยเพราะฉะนั้นเรื่องหน้าผมมาแม่ก็เหมือนเดิมไว้ใจทีมงานเดิมเพื่อให้เรายังคงเป็นความตัวเองมากที่สุดพอถึงเวลาจริงที่อัดแล้วอ่ะแม่จะบอกเลยว่าแม่ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะทีมงานพี่วูดดี้จะคอยมาคุยกับแม่ตลอดเหมือนแม่ได้วันนี้ได้มาแชร์ในสิ่งที่แบบมันเป็นตัวเราจริงๆแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะ
ความรู้สึกหลังอัดเป็นยังไงบ้าง
คือเมื่อก่อนอะแม่จะคิดว่าแบบการร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นอะมันไม่โอเคพอได้ร้องไห้ออกมาแม่ก็รู้สึกว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไปอะบางครั้งก็แค่ปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ออกมาการร้องไห้อยากร้องก็ร้องไปเถอะ พรุ่งนี้ตื่นมาก็สู้กันใหม่ ไม่เคยอยากจะเล่าเรื่องที่มันแบบไม่ดีหรือว่าความลำบากหรือประสบการณ์แย่ๆที่เราเคยเจอมาให้คนอื่นฟังอะไม่อยากให้คนมองเราแบบมองเราว่าเราไม่ perfect อะแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนแม่รู้สึกว่าแม่มาไกลเกินกว่าที่แม่จะกลัวความจริงในอดีตที่เกิดขึ้นอะถึงแม้มันจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ตามหรือมันเป็นเรื่องที่หนักก็ตามเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดอะมันก็ส่งผลให้เราเป็นแม่หน้าที่คุยกับพี่วูดดี้ในวันนี้ได้ที่สำคัญมากๆคือสิ่งที่วันนี้แม่เล่าแม่รู้สึกว่า มันจะทำให้คนดูคนฟังได้มีกำลังใจมากขึ้นเนาะแม่ก็เลยตัดสินใจออกมาพูดเรื่องวันนี้เนาะและแม่ก็เชื่อเสมอว่าบททดสอบที่เข้ามาในชีวิตอะบางครั้งอะเขาแค่มาทดสอบแล้วว่าเราดีพอหรือเปล่าที่จะอดทนรอสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตหรือว่าความสำเร็จในอนาคตได้อะแม่ก็รู้สึกว่าพอผ่านมาได้อะมันก็มีสิ่งดีๆรอเราอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วอะ
ทุกคนช่วยกันติดตามเทปนี้ของแม่แอนนาด้วยเนาะเดี๋ยวให้คุณแม่ฝากช่องนิดนึงค่ะ
ชอบไม่ชอบคลิปยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง DrAnnaThan ด้วยค่ะทุกเรื่องของความสวยแอนน่าพร้อมแชร์กับเรื่องน่าแชร์